ถ้าจะทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชครั้งใด อย่าลืมสิ่งนี้ใส่ไปด้วยเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ถ้าทุกท่านจะทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชครั้งใดนะครับ อย่าลืมใส่ถ่าน ลงไปด้วยเลยครับ ร่วมกับส่วนผสมสูตรอื่นก็ได้นะครับ มาดูกันเลยครับว่าในปุ๋ยบำรุงต้นพืชสูตรนี้มีอะไรบ้าง ถ่ายเข้ามาดูในนี้กันเลยครับ เห็นไหมครับ จะมีส่วนผสมของปุ๋ยคอกและถ่าน ปุ๋ยคอกก็ช่วยบำรุงต้นพืชได้แล้วนะครับ แต่ถ่านช่วยบำรุงต้นพืชได้อย่างไร ในถ่านหุงข้าวแบบนี้นะครับ ในถ่านหุงข้าวชิ้นเล็กๆนะครับ จะมีรูพุนๆเล็กๆด้านใน ช่วยเก็บกักน้ำเก็บกักปุ๋ยให้กับต้นพืชดีมากเลยครับ ถ้าเรานำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืช และใช้ร่วมกับส่วนผสมสูตรอื่นนะครับ ถ่านหุงข้าวแบบนี้จะมีประโยชน์กับต้นพืชมากเลยครับ ถ้าเราจะทำส่วนผสมในการบำรุงต้นพืชนะครับ จากถ่านหุงข้าวและส่วนผสมของในการใช้ปุ๋ยคอกนะครับ เราจะต้องคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีแบบนี้นะครับ จะเป็นผลดีกับต้นพืชมากเลยครับ ถ้าเราจะปลูกต้นพืชนะครับ เพียงเรานำส่วนผสมสูตรนี้นะครับ ไปลองก้นหลุมหรือไปผสมกับดินปูนนะครับ จะทำให้ต้นพืชเราแข็งแรงมาก เจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเลยครับสำหรับต้นพืชที่เราปลูกไปแล้วแบบนี้ใช้อย่างไรเราจะใช้แบบนี้กันเลยครับหนึ่งกำมือต่อหนึ่งต้นก็พอนะครับ โรยเข้าไปที่โคนต้นพืชแบบนี้เลยครับ และใช้ทุกๆหนึ่งเดือน ต้นพืชเราจะติดดอกและงามมากแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับโรยส่วนผสมสูตรนี้ไปที่โคนต้นพืชเลยครับ ต้นพืชงามทุกต้นแบบนี้เลยครับ และเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยครับ สำหรับส่วนผสมสูตรนี้นะครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ จะดีมากไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชทุกชนิดเลยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์เลยครับ จากสูตรในการทำปุ๋ยสูตรนี้นะครับ จากถ่านหุงข้าวและในการใช้ส่วนผสมของปุ๋ยคอกทุกชนิดนะครับ ได้ผลดีมากในการบำรุงต้นพืชนะครับ นี่ครับใช้เลยครับ ได้ผลดีมากแน่นอนต้นพืชเรานะครับ จะใบสวยแบบนี้ และติดดอกออกผลให้เราเห็นอยู่เป็นประจำรวมทั้งต้นพืชเราใบจะอ่อนแบบนี้น่าเก็บไปรับประทานเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอให้ทุกท่านได้มีประโยชน์และนำไปใช้ประโยชน์ภายในครัวเรือนของเราอีกยาวนานเลยครับทำเลยครับ ได้ผลดีมากในการใช้ถ่านหุงข้าวนะครับ และปุ๋ยคอกผสมกันแบบนี้เลยครับนำมาใส่ที่โคนต้นพืช เพียง หนึ่ง เดือนต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ต้นพืชเรางามแน่นอนเลยครับ